สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ท้ายเขื่อนป่าสัก รางรถไฟโคกสลุงครับ ผมมาถึงก็ฝนก็ตกเลยฮะ ยังไม่ได้กางเต็นท์ยังไม่ได้ <laughs> แบบเอาเก็บของลงจากรถเลย เนี่ยครับแต่ผมเอา tarp มานะ เนี่ย เอา tarp มา ก็เลยรีบแบบ กาง tarp จะได้มานั่ง หลบฝนครับ ไม่รู้ว่าจะหยุดตกตอนไหนเนี่ย และอีกอย่างทางเข้ามา ขี่เข้ามาในเขื่อนเนี่ย ก็ค่อนข้างที่จะไกลจากถนนพอสมควรนะ ถ้าเราขี่ไปทางเละๆอย่างนี้ก็ อาจจะขี่ไปยากนะผมว่านะ เนี่ยครับฝนไม่หยุดเลยครับ ผมก็มา กาง tarp หลบฝน นะครับ รางรถไฟโคกสลุง ถ้าฝั่งทางท่าลิศฝั่งทางนู่นฝั่งทางท่าลิศก็จะลงมาไม่ไกลจากทางครับ แต่ฝั่งโคกสลุงเนี่ยครับทางอยู่ไกลลิบเลย คือผมมาแล้วก็อาจจะมากางเต็นท์ที่นี่ฮะ คือขี้เกียจที่จะ ขี่ออกไปแล้ว ฝนก็ยังไม่มีทีท่าที่จะหยุดแล้วครับนะครับ ผมก็ มาหลบฝนที่ตรงนี้แหละ เนื่องจากมีต้นไม้ครับผมก็ขึงเชือก กางทับกันฝน ที่ ท้ายเขื่อนป่าสักครับรางรถไฟโคกสลุง ผมก็ว่าจะรอให้ฝนหยุด แล้วก็ กางเต็นท์ครับ โอเคครับ ให้ดูวิว บรรยากาศช่วง ฝนตกครับ ที่รางรถไฟโคกสลุงท้ายเขื่อนป่าสักครับ ประมาณนี้เลย ครับผม
ฝนหยุดตกแล้วครับ ผมก็ว่าจะไปกางเต็นท์อีกที่หนึ่งท้ายเขื่อนป่าสักเห็นรางรถไฟเหมือนที่นี่ครับ แต่อยู่แถวๆทางเข้าไร่ทรัพย์ประยูรโซนใกล้ๆวัดเขาพระครับ ต้องเดินทางอีกราวๆ20 กิโลเมตรครับ ผมเคยไปกางเต็นท์จุดที่ผมกำลังจะไปเนี่ยแล้วครั้งหนึ่งครับเมื่อ 2-3 ปีก่อน ตอนแรกผมก็ว่าจะกางที่โคกสลุงที่นี่ครับ แต่เนื่องด้วยฝนตก ผมก็ไม่ได้เตรียมน้ำมาด้วยครับ ต้องออกไปซื้อน้ำที่ร้านขายของอีกไกล ทางเข้าออกที่นี่ไกลจากถนนลาดยางมากครับ ไงผมก็จะต้องออกไปซื้อน้ำ ผมก็จะไปอีกจุดหนึ่งที่ผมเคยไปกางเมื่อครั้งก่อนเลยดีกว่าครับ ท้ายเขื่อนป่าสักผมไปกางฝั่งทางวังม่วงท่าลิดหาดเล็บยาวฝั่งทางโน้นหลายครั้งมากครับ สถานที่ใกล้บ้านคนใกล้ถนนทางลงไปลานหญ้าใกล้ๆครับ สะดวกกว่าทางนี้มากครับ จุดที่ผมจะไปเนี่ยก็เป็นโซนทางนี้แต่ทางลงจะสะดวกกว่าตรงนี้ครับ ร้านค้าอยู่ใกล้ๆเลยครับ ทางลงอยู่แถวๆตรงข้ามร้านป้าแต๋วร้านของชำริมเขื่อนครับ เข้าทางไร่ทรัพย์ประยูรครับผมตาม GPS ได้เลยครับ โอเคครับ เดินทางอีกราวๆ20 กิโลเมตร สายมอไซค์ครับ การเลือกจุดกางเต็นท์หรือการขนสัมภาระมา ก็เป็นเรื่องที่ต้องคิดให้รอบคอบครับ เช่นกางเต็นท์หน้าฝน สมมุติเกิดฝนแรงลมแรงจนเสาเต็นท์หัก นอนไม่ได้ก็อาจต้องย้ายที่ช่วงค่ำคืนหรือออกจากจุดกางเต็นท์ยามค่ำคืน เส้นทางก็ต้องสะดวกเราด้วยครับเผื่อมีเหตุยามค่ำคืน แต่ผมไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้นะครับ แค่สมมุติและเผื่อเอาไว้ครับผม เนื่องจากผมมากางช่วงฤดูฝน ผมก็เช็คสภาพอากาศหาข้อมูลคร่าวๆก่อนทุกครั้งครับ ถึงทางลงจุดที่ผมจะมากางเต็นท์คืนนี้แล้วครับ เห็นร้านค้าอยู่เยื้องๆทางลงครับ ผมเคยมากางเต็นท์ที่นี่แล้วครั้งหนึ่งครับ วันนี้คืนนี้กลับมานอนที่นี่อีกครั้ง ลานหญ้ากว้างใหญ่ครับ เห็นวิวรางรถไฟด้วยครับผม มีนักท่องเที่ยวมานั่งชมวิว นั่งปิกนิกชมวิวช่วงเย็นครับ ค่ำๆดึกๆเขาก็จะกลับกัน ผมคงได้เหมาลานกางเต็นท์นอนที่นี่คนเดียวเหมือนครั้งก่อนแน่ๆครับ ส่วนมากคนจะนิยมไปกางฝั่งท่าลิดกันครับ แต่ผมคืนนี้จะมากางที่นี่ครับ เพราะเคยไปฝั่งทางท่าลิดหลายครั้งแล้วครับ เย็นแล้วครับ เดี๋ยวผมจะกางเต็นท์ก่อน บางทีอาจมีฝนตกลงมาอีก ผมจะเลือกกางจุดที่เคยกางครั้งก่อนราวๆตรงแอ่งน้ำข้างหน้านี่แหละครับ ท้ายเขื่อนป่าสักผมมาบ่อยมากครับ ทั้งสองฝั่งเลยหน้าแล้งหรือช่วงต้นฝนต้องมาแน่ๆครับผม
โอเคครับกว่าจะได้หุงข้าวก็ รอสมืดแล้วครับเนื่องจากหน้าฝนอะ คือเมฆมันครึ้มเร็วครับ เลยมืดเร็ว บวกกับต้องกางทับไว้กันฝนด้วยครับเนื่องจากเอาสัมภาระลงมาก็เราต้อง คุมสัมภาระด้วยเนื่องจากผมเอาเต็นท์เล็กมาไงมันจะเอาไว้ในเต็นท์ก็ไม่ได้ครับ มันลำบากก็เลยต้องเอาไว้ ข้างนอกก็เลยต้องกางทับก็เลยต้อง เสียเวลา นิดหนึ่งเนื่องจากผมไม่ได้ซื้อข้าวสำเร็จมา ก็นี่ครับ หุงกินเองเลย นี่แก๊สกระป๋องเนี่ยฮะ เนื่องจากมันชื้นนะ ติดไหมเนี่ย แต่มันมีความชื้นอะมันเปียก ก็ไม่เปียกเท่าไหร่นะ โอเค เรา ไปละ ใช่กันลมสักนิดครับ ต้องกันลม ก็จะหุงข้าวครับ ตั้งไฟให้แรงๆเลยฮะ ทิ้งไว้ประมาณ 20 นาที ก็จับเวลาได้แล้วครับประมาณ 20 นาที ครับผมเดี๋ยว 20 นาทีเรามาเปิดดูกัน ประมาณ 20 นาที ผ่านไปประมาณ 15 นาทีแล้ว เราก็จะเปิดดูสักนิดนึงแล้วกัน 15 นาทีเป็นยังไงบ้าง วันนี้แมลงไม่ค่อยเยอะฮะ นี่ครับ 15 นาทีแล้วข้าวแห้งแล้วน้ำแห้งแล้วฮะ ผมกะว่าประมาณ 20 นาทีมันจะพอดีเลย นี่ครับบรรยากาศค่ำคืนที่ ท้ายเขื่อนป่าสักนะตรงนี้ท้ายเขื่อนป่าสัก ก็เห็นพื้นที่ว่างๆฮะ เห็นลานหญ้าว่างๆก็ ลงมากางเต็นท์ได้เลยฮะ เป็นที่สาธารณะครับ คือถ้าเราไม่กลัว นู่นไม่กลัวนี่ก็ มากางได้เลยครับ พื้นที่สาธารณะ ก็ไม่มีอะไรน่ากลัวครับ เนื่องจากว่ามันเป็นพื้นที่แบบเป็นแหล่งเหมือนแหล่งท่องเที่ยวแหละครับ ท้ายเขื่อนป่าสักในช่วงหน้าแล้ง น้ำมันแห้งฮะหน้าแล้งหน้าฝนเนี่ยน้ำยังไม่เต็มเขื่อน แต่ตรงเนี้ยมันก็จะติดกับถนน นะครับได้ยินเสียงรถนะ พูดถึงเรื่องทำอาหาร ผมก็ทำห่างจากเต็นท์ ก็ประมาณเมตรหนึ่งนะครับ เต็นท์ผมอยู่ตรงนี้นะครับ K2 เราต้องทำให้ห่างเต็นท์ไว้ครับ เนื่องจากว่าบางทีพวกเศษอาหารพวกอะไรเนี่ย ถ้าเราทำหล่นเนี่ย มดมันก็จะ มาฮะ นะครับไฟสว่างขึ้นแล้ว ผมเปลี่ยนเอา LED ตัวนี้มาติดตั้ง บรรยากาศ แบบ ชิวๆอ่ะ เนื่องจากช่วงบ่ายช่วงบ่ายยันเกือบค่ำนะฝนตกลงมาค่อนข้างแรงเลยครับเนี่ยพื้นยังชุ่มอยู่เลย คืนนี้ก็มีแววว่าจะตกอยู่เนี่ย เนื่องจากไม่มีดาวเลยฮะ ไม่มีดาวเลย ผมมาแบบนี้ก็คือเรื่องปกติของผมครับ ชินแล้ว สลับมากางเต็นท์ แบบเนี้ย โอเคครับ ผมก็จะเปิดดูซิ มันจะสุกหรือยัง จะ2 ทุ่มแล้วนะ ผมยังไม่ได้กินข้าวเลยฮะ เนี่ยครับ จะสุกแล้ว หาช้อนก่อน ช้อนอยู่ไหนวะ โอเค เอาส้อมแล้วกัน ลองดูข้าวครับ เนื่องจากเราหุงมาก็ประมาณ20เกือบ20 นาทีแล้วนะเนี่ย นี่ครับข้าว ก็ สวยดีนะข้าวหอมมะลิครับ จะหุงสุกง่ายครับ สำหรับวันนี้ผมก็จะหุงข้าวนะ เมนูวันนี้ผมก็จะหุงข้าวกิน แล้วก็ จะมีต้มยำกุ้งครับ ก็จะอุ่น ต้มยำกุ้ง ก็จะมีลูกชิ้นครับ เราจะมาย่างลูกชิ้น กินด้วย ก็ประมาณนี้ครับ คือถ้าเรามาใช้ชีวิตแบบเนี้ย มันก็เหมือนมันสีสันของชีวิตครับ ถามว่ามันลำบาก มันลำบากนะ แต่เราเพิ่มสีสันของชีวิต เพิ่มความท้าทายให้กับชีวิตครับ ชีวิตเราทำอะไรซ้ำๆซากๆกลับทำงานกลับมาห้องดูทีวีนอน มันแบบชีวิตมันอาจจะสำหรับผมว่ามันชีวิต มันดูจำเจหรืออาจจะดูแบบไร้ความหมายนะ ถ้าเรายังมีกิจกรรมทำอย่างเงี้ยมากางเต็นท์ถึงมันจะลำบาก ได้ไปจนภัยบ้างครับ จนภัยมาเปิดโลก มาชมวิวทิวทัศน์ มากางเต็นท์มาใช้ความสามารถตัวเราเองว่าเราจะมีชีวิต เอาชีวิตรอด ได้ไหมในหนึ่งคืนหนึ่งวันเราจะหุงข้าวกินเองได้ไหม อะไรแบบเนี้ยผมว่ามัน เรื่องปกติของคนเราอะที่เราต้องทำให้ได้ เนี่ยผมก็มาคนเดียวไม่มีเพื่อนผมก็มาคนเดียวเพื่อน เขาไม่มาหรือเขาไม่อยากมาแบบนี้ผมก็ไม่ต้องไป ซีเรียสผมก็มาผมคนเดียว ก็เนี่ยครับชิวๆ บายครับ เนื่องจากเราชอบชีวิตที่อิสระ แต่ก่อนน่ะ ผมมีมอไซค์เวฟ100นะคันแรกผมซื้อเวฟ100ผมก็ไปท่องเที่ยวนะครับไม่ใช่ว่าเราจะมีรถที่ TC มากขึ้นแล้วเราถึงมาแต่ก่อนผมมีเวฟ100ผมก็ไปนอนตามวัดตามวาบ้างเดี๋ยวเมื่อ เราไปนอนวัดตอนอะไรเนี่ยคือผมคิดว่าบางทีเจ้าอาวาสบางท่านหรือวัดบางที่อ่ะเขาอาจจะไม่สบายใจเห็นเรา ต่างถิ่น แปลกหน้ามาอย่างเงี้ย เขาก็ต้องกลัวเรื่องธรรมดาใช่ไหมครับกลัวของหายบ้างอะไรบ้างเนี่ยผมก็เลยเฮ้ยถ้าเราไปงั้นมันทำให้คนเขาไม่สบายใจ ไม่สบายใจถ้าเราไปท่องเที่ยวเรามาประหยัดเงินไปหานอนวัด <laughs> นอนตามวัดตามวาเงี้ยผมมองว่าท่านอาจจะไม่สบายใจก็ได้ไง ใช่ไหมครับ ไม่สบายใจก็ได้เราก็ไม่สบายใจตัวเองด้วยผมก็เลยเรามากางเต็นท์อย่างนี้ดีกว่าเราสบายใจเรา ไม่ต้องถ้าเราอยากประหยัด ค่าห้องพักค่า รีสอร์ทค่าอะไรเงี้ยเรามาอย่างนี้ดีกว่าเราสบายใจเราขนเต็นท์มาอะไรมาเนี่ยสบายใจเรา ไปนอนแบบ นอนวัดนอนวาแบบนี้ครับคือถ้าไม่จำเป็นจริงเราก็จะไม่นอนนะเราก็จะมากางเต็นท์นอนแบบนี้ดีกว่าสำหรับผมนะท่องเที่ยวแบบผมนะ สำหรับเต็นท์ผมก็ต้องมีหลายอันนะเรียกว่าหลายเต็นท์ เต็นท์แรกผมก็คือเต็นท์โลตัสอ่ะ199เพื่อนผมอะคนขายให้ผมก็อยากอุดหนุนมัน เต็นท์199ผมเนี่ย ลุยไปถึงแม่ฮ่องสอนนะครับ สมัยนั้นนะผมยังไม่มีกล้องเลยยังไม่มี GoPro ยังไม่มีกล้อง อะไรแบบเนี้ย ผมก็ไปงั้นน่ะคือเลยไม่ได้ถ่ายแบบ วิวอะไรมาเลยฮะ สุดท้ายคือเรียบร้อยครับเต็นท์ราคาถูกๆเจอฝนเจอน้ำค้างนี่ซึมก็เปียกหมดเลย เนื่องจากว่าเต็นท์มันสำหรับ มันกันฝนไม่ได้กันน้ำค้างแรงๆไม่ได้ครับภาคเหนือเนี่ย น้ำค้างนี่แรงมาก เปียกยับครับ ผมก็เลยแล้วเราอยากท่องเที่ยวแบบนี้เราควรเต็นท์มีคุณภาพนิดนึง แล้วผมก็เลยซื้อเต็นท์ที่มันมีราคาขึ้นมาให้มัน กันน้ำค้างได้กันฝนได้ในระดับหนึ่งครับ โอเคครับดูข้าวเราดีกว่าผมก็คุย นานเกินไปละ เราดูข้าวเราดีกว่า สุกแล้วครับข้าว สุกแล้วครับข้าว แล้วก็จะปรับไฟลงนิดนึงนะเหมือนการ เรียกว่าให้มัน ผมเรียกไม่ถูกว่าอะไร ให้ข้าวมันแห้งอะไรแบบนี้ครับ เนื่องจากมันร้อนครับใส่ถุงมือดีกว่า มันร้อนใส่ถุงมือดีกว่า ถุงมือดีกว่าเผื่อเราเผลอไปโดน <laughs> มันร้อนเราก็ใส่ถุงมือ กันนะครับ นี่ครับก็ ต้มไปเลย นี่แหละครับ ดูครับโอ้โหกุ้งตัวใหญ่เลย เนี่ยฮะ กับข้าวเซเว่นครับ มาอุ่นเอา ใช่ครับ โอเคทดน้ำก่อนร้อน ร้อนเกินต้องใส่กับข้าว นะครับเดี๋ยวกินข้าวก่อนครับผม
บรรยากาศช่วงเช้าครับที่ท้ายเขื่อนป่าสักครับ ก็จะเห็นรางรถไฟครับ บรรยากาศในช่วงเช้าครับ ประมาณ6 โมงกว่าๆครับ แดดก็กำลัง พระอาทิตย์ก็กำลังขึ้นครับ นี่ครับ ตรงนี้เป็นท้ายเขื่อนป่าสักครับ ในช่วงหน้าแล้ง หรือช่วง ต้นฝนครับ น้ำในเขื่อนยังไม่เยอะครับ ก็จะเป็นทุ่งหญ้าแบบนี้ครับ เราก็สามารถที่จะลงมากางเต็นท์ได้เลยครับ บรรยากาศชิลๆครับ